สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งซ่อมกันนะครับ iPhone ตัวนี้เป็น iPhone 11 นะครับ 11 Pro นะครับ 11 Pro ตัวนี้มาอาการก็คือกล้องหน้ากล้องหลังไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็ จัดการแก้ไขนะครับเนี่ยนะฮะ ให้ ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ นี่คือกล้องหน้านะครับอันนี้คือกล้องหน้า กล้องหน้า ยังประกอบไม่หมดนะครับ เพราะว่าต้อง เนี่ยอันนี้กล้องหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกล้องหลังนะฮะในกล้องหลังนะครับ ก็จัดการแก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่อยากจะ ส่งงานมาซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านซ่อมโทรศัพท์นะที่ยังแก้ไข หรือยังซ่อมไม่เป็น นะครับ หรือจะเป็นลูกค้าทั่วไป นะครับ ก็สามารถส่งมาซ่อมได้ครับ เรารับทั้งราคาซ่อมทั้งราคาส่งและราคา ปลีกทั่วไปนะครับ ก็ฝากไปด้วยสำหรับ ลูกค้าที่สนใจจะส่งมาซ่อมนะสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ศักดาแจ้งแก้วนะครับ หรือเบอร์โทร 0835414498 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาทุกท่านในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ